ต้องบอกว่าถ้าใครยังไม่เคยมากินนะครับ อย่ามากิน เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันติดใจมันจะลำบากตอนเดินทางมาดูแค่นี้ก็พอนะ
ให้คนในพื้นที่เขากินไป
พอมัน
ปากหม้อมีหัวหมูหมด
หัวหมูหมดโอเคนั่นเอาหัวหมู โหดูซอยไม่มองหน้าเลยไม่มองแตงกวามองหน้าดูครับ
มันอร่อย
ถ้าเกิดว่ากินจากกาเลยก็จะอร่อยมากเลยใช่ไหมกินจากกาอย่างนี้เลยนะ
ตัว
ไม่ใช่จริงปากกล่อง
เขาเอาวุ้นมันแผ่นๆก่อนแล้วมาม้วนให้เป็นก้อนแล้วเขาก็หั่น
วันนี้ก็พูดไปแล้ว มันเป็นแบบเป็นรสลำไยเดี๋ยวลองชิมก่อน พอกินปุ๊บเนี่ยสามารถเล่นแบบ
ยายแรมอีตอนสาวๆ
ไม่เอา เนี่ยวันโลบัทุมเราจุ่มดุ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 ม ทุกคนคะตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปตรังกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปตรังกัน
ตอนนี้เราเดินทางมาถึง
ใช่
ท่าอากาศยานตรังกันแล้วครับ
เรียบร้อย
มาตรังต้องกินวันนี้เราจะกินกันเลย จังหวัดนี้เขากินกันกี่มื้อ 9 มื้อเราเริ่มมื้อแรกแล้ว
9 มื้อ
เรา
เดี๋ยวดูก่อนว่าวันนี้ไปไหนก่อนที่แรก
จะไปกินติ่มซำ
ติ่มซำเหรอ
ติ่มซำ
นี่อยากกินติ่มซำ
ชื่อว่าร้านว่าเลตังสอง
ถึงแล้วนี่
นี่มัน
ลุงทอดใหม่ร้อนๆหมูย่างตรัง
หมูย่างเมืองตรัง
เฮ้ยเอาอันนี้ด้วย
หยิบไปทานได้เลยหมูย่างลูกเดี๋ยวลุงติ่มซำเลือกเลย
และนี่คือ
หยิบต้มยำหนึ่งเดียวในโลกหยิบมาให้ลุงเลยลูกเดี๋ยวลุงไปเสิร์ฟมาที่ตัวร้อน
ให้ เอาหนูเอาอันนี้
แล้วเนี่ยปลาต้องโกเหรอ
ๆนี่ปลาต้องโกเนี่ยเอาละแกะเอาเข่งไว้ลูกเดี๋ยวลุงทอดใหม่ร้อนๆเนี่ย
โอ้ เอาไป ร้อยแก้วเริ่มกินแล้วครับ
นี่จุ๋ยกล้วยหนุ่มถ้วยโบราณ
โอ้น่ากินมาก
นี่ทอดเหลือนึ่งลูก
เอาทอดค่ะเอาทอดค่ะโอ้ยแก้วจริงๆมันอันใหญ่กว่านี้นะแต่กินไปแล้ว
เอาไปทอดครับ
ไม่ใช่จะเล่าให้ฟังว่ามันกรอบ มันดีจริงๆอันนี้มันคือเหมือนกับเป็นหมูแล้วก็มีเต้าหู้อยู่
จะตาวแท็กเข้าไป มาเมืองตรังก็ต้องกินหมูย่างเมืองตรัง อันนี้ก็คือโจ๊กเมืองตรังนะฮะ และนี่ก็คือเป็นน้ำส้มเมืองตรัง ชู
แล้วแก้วไหมของแล้วแก้วก็ของตัวเองก็
หนูว่าเยอะเกินจะบรรยาย
โอ้ฮะ
มาต่อไปมาร้านที่สองค่ะ
ร้านนี้นะครับชื่อคูเจนเมียนเปาเมนูนี้ถ้าใครลบไปนี่ลำบากเลยนะต้องมาเขียนใหม่ร้านนี้ขนมเขาขึ้นชื่อมาก
นี่เป็นสังขยาไทยโบราณค่ะ
สังขยาไทยโบราณ
แล้วทีนี้เป็นเกายุประยุกต์
เนี่ยเกายุกไงที่เขาบอกเนี่ย
ใช่
น่าสนใจมากเดี๋ยวเราไปกินกัน
เดี๋ยวเราจะ
อร่อยไหมคะ
ว่าอร่อยต้องอร่อย ต้อง80 อัพ ถึงจะได้ปิ้งค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ให้ค่าจ้างโดยขนมปังไส้เกายุกวันละ1 ชิ้น
โอ้ดูรักยายดูรักป้าเนาะ
ใช่ค่ะ จะได้ไม่อ้วนค่ะ
ไม่อ้วนไม่อ้วน
หนูจะบอกว่าที่เนี่ยเขามีไส้ถึง 40 ไส้เลยนะไปถามพี่เขามาแล้ว
เอาละ
เจ้าแรกแล้วเจ้าเดียวในจังหวัดแฮชแท็กถึงตรังต้องชิม
มันจะฉ่ำ
อันนี้เป็นไส้สังขยา
ร้านนี้ตาปลาชิมแล้วแก้วไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรากินนี่ครับอันนี้เขาเรียกว่าไส้เกายุกผสมกันกลับเข้าไปอย่างนี้
ขนมปังนุ่มกว่าเพราะอะไร เพราะว่าคนเดียวคนปิ้ง
ต้องบอกว่าถ้าใครยังไม่เคยมากินนะครับอย่ามากินเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันติดใจมันจะลำบากตอนเดินทางมาอย่างเรามาจากกรุงเทพมันจะลำบากนะเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่มาอย่าไม่ต้องมาดูแค่นี้ก็พอนะไม่ต้องแบบว่ามาขนาดว่าจะต้องมากินเพราะมัน
ให้คนในพื้นที่เขากินไป
อร่อยพอมันอร่อยปุ๊บมากินแล้วคุณจะติดใจวันหลังก็จะลำบากอีก เมนูนี้เขาเรียกว่าโกปีโค้กนะเนี่ยโกปีโค้กแก้วนี้45 บาทผสมโค้กไป จะเป็นขมๆซ่าๆผสมกาแฟผสมโค้กอ่ะ อร่อย คลิปนี้มันจะไวนิดนะกินกันหลายร้านหน่อย ต้องบริหารกระเพาะให้ดีบริหารเวลาด้วยเพราะจะต้องไปกินกันหลายร้านอ่ะวัน
ร้านที่สาม
เราจะต้องกินกันทั้งหมดกี่มื้อนะ
9 มื้อ
9 มื้อเจอร้านลับอีกแล้วเว้ยร้อยแก้ว
อะไร
นี่เรียกว่าร้านลับร้านลับเมืองตรังเห็นไหมร้อยแก้ว แล้วเราก็มาเจอแล้วครับเดินเข้ามาในซอย
เจอแล้ว
เขาชื่อร้านว่าขนมปากหม้อหัวหมูเจ๊กีตลาดเก่า เดี๋ยวเราจะมากินร้านนี้กันหน่อยฮะหมดแล้ว หมดแล้วเหรอ
ปากหม้อมีหัวหมูหมด
หัวหมูหมด
ใช่
โอเคนั่นเอาหัวหมู เอาโอ้โหดูซอยไม่มองหน้าเลยไม่มองแตงกวามองหน้าดูครับ เจ๊กีนี่สุดยอดจริง นิ้วเอาไว้นะฮะ นิ้วเอา <laughs> นั่นและไอ้แดงๆน้ำอะไรครับเนี่ย เต้าหู้ยี้
ไม่ น้ำต้มเจือง น้ำต้มเจืองเอากี่จานลูก อร่
เฮ้ยอร่อย
อย ไม่ถ้าสำหรับหนูอะหนูกินเผ็ดไม่เป็นใช่ไหมมันก็จะมีเผ็ดนิดๆแต่เป็นเผ็ดที่แบบคนกินไม่เป็นกินได้
เฮ้ยมันมี ไม่ เหมือนปากหม้อแถวบ้านแล้วมันแปลกตรงน้ำจิ้มเขาเนี่ย
อร่อย แปลกดี
แปลกดี นี่เขาขายถูกมากนะครับ2 ตัว 20 บาทขายตั้งแต่ตี 5นะครับถึงบ่ายโมงนะวันนี้เรามาเที่ยงครึ่งเกือบไม่ได้กินแล้วนะฮะตอนนี้เป็นร้านเท่าไหร่ละ ร้านที่4นะอุ้ยบรรยากาศหลังร้านน่ากินมาก ถ้าพี่บอกนั่งก่อนพวกพี่ต้องลุกก่อนนะผมถึงจะได้นั่ง เดี๋ยวผมนั่งก่อน กล้วยทอดจีผันเขามีแผนกหั่นกล้วยปอกกล้วยใช่ไหมแล้วทอด ก็มานี่แล้วก็ขาย คือเราเนี่ยครับเป็นมื้อที่4เนาะเพราะฉะนั้นในการกินของเราเราต้องกินแบบขยักขย่อนไว้เก็บกระเพาะไว้กินด้วยตามมากินได้ร้านนี้ชื่อเจ๊ผันนะครับ นะ จีผัน <laughs> ร้านนี้จีผันโอ้เมื่อกี้เจ๊กี่จีผันโอเค อร่อยมาก ถ้วยนี้18 บาทเองนะมาแล้วครับกล้วยทอดของเรา อันนี้ร้อนนะรอแป๊บนึง มันเพิ่งขึ้นมาจากกระทะแบบสดๆเลยอ่ะ
อร่อยมาก
อร่อยระวังเคี้ยวๆอย่าอมนะโอ้ยร้อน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 
ร้อน ไปกันต่อ
เรามากินอะไรกันรู้เนี่ย
มากินอะไรมากินน้ำชา
เรามากิน น้ำชานะครับ ไปเดี๋ยวเราไปกินน้ำชาโกแจ้งนะครับ
ทั้งชาเย็นแล้วก็แบบชาร้อน อันนี้เป็นชาเย็นแต่ว่ามันเป็นผลไม้ มันจะมีทั้งแบบชาจีนกับชาผลไม้ส่วนนี้
สดชื่น
เป็นชาผลไม้เหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบชาร้อน ข้างในก็จะเหมือนว่ามีแอปเปิ้ลมีมะม่วงอย่างนี้
กินมะม่วงออกมาเลยเนี่ย
แล้วก็ เรารินกันดีกว่า สังเกตได้จากสีเหมือนกันนะ กลิ่นอะ กลิ่นมะม่วงจริงๆกลิ่นมะม่วงกลิ่นมันผลไม้แบบหอมมากไหนดูสิ มันอร่อยเข้าไปแล้วรู้สึกสดชื่น แต่พอมากินชาร้อนมากดีกว่า อุ้ย เฮ้ยรสเดียวกันแต่แบบว่าอันเนี้ยจะเข้มข้นกว่า อันเนี้ยพอมันใส่กับน้ำแข็งปุ๊บน้ำแข็งจะดึงความแบบเข้มข้นออกไปนิดหน่อย แต่พอกินอันเนี้ย เจ้มจนมาก
ถ้าเกิดว่ากินจากกาเลยก็จะอร่อยมากเลยใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวพากินจากกาอย่างนี้เลยอย่างเงี้ย
แบบสด
ไม่ใช่เจ๊กหรือปากคลอง
ส่วนตัวเลยแก้วถ้าชอบอะไรเป็นพิเศษอะชอบอันนี้ ตัวเองกินร้อนไม่ค่อยเก่งไง
อันนี้เป็นชาผลไม้ที่พอกินไปปุ๊บรสชาติแบบ เปรี้ยวเลยอ่ะ
ก็ถึงบอกว่าพอเปรี้ยวออกมา อันเนี้ยพอมีน้ำแข็งก็จะช่วยแบบลดความเปรี้ยวทำให้ทุกอย่างอร่อย
เฮ้ยแต่หอม หอมแล้วเปรี้ยวด้วย
ว้ายมูเนะ
ไปดูคอนมาด้วย
อ้าว นี่แฟนคลับบัสเหมือนกันนะเนี่ย เจอกันครับ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ที่เซอร์วิเดย์เป็นฟาร์มกวางที่ใหญ่ที่สุดในตรังเลยค่ะทุกคน และตอนนี้เรากำลังนั่งรถเนี่ย ไปหากวาง คือตอนนี้ก็ลุ้นมากเหมือนกันเพราะว่าหันไปทางนู้นหูครึ้มมาเชียว ก็ สาธุ ขอให้การให้อาหารกวางวันนี้ฝนไม่ตก ที่นี่เขาจะเลี้ยงกวางแบบกึ่งธรรมชาตินะคะ
หมายความว่า
ส่วนหนึ่งคนเลี้ยงด้วย ส่วนหนึ่งให้แบบอยู่ธรรมชาติ
หากินเองด้วยเจอหมูป่านะครับ
พี่ฮาร์ด ไม่ใช่หมูป่ามันคือพี่ฮาร์ด
พี่ฮาร์ดนะครับถ้าใครเป็นแฟนคลับของบัสหรือเขาเรียกว่าบีอาร์ตเนี่ยจะรู้จักนะครับเขาคือพี่ฮาร์ด
พี่ฮาร์ด พี่ฮาร์ด
พี่ฮาร์ด
พี่ฮาร์ดพี่ฮาร์ดพา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่มีกวางมาด้วยครับ
เจอพี่ฮาร์ดอย่างใกล้ชิด
เดี๋ยวเราแวะให้อาหารหมูป่าแป๊บนึงนะครับหมูป่าที่นี่เขาเป็นมิตรมากนะครับที่เราก็ลงมาให้อาหารกวางเราจะไปเจอกวางแบบฝูงใหญ่กว่านี้อีกไหมครับ
กวางที่เนี่ยเขาจะไม่จู่โจมเรา ไม่มีการแบบว่าพุ่งเข้ามาอย่างเดียวเลย ไม่มีแบบน้องจะรออาหาร ถ้าสมมติว่าแบบอยากกินอาหารแต่ว่าเรายังไม่ให้ก็จะแบบโค้งคำนับ อย่างนี้ไม่กินก็จะแบบอยู่เฉยๆจนกว่าเราจะให้ พอเราให้ก็ค่อยแบบเดินเข้ามา คือแต่ก่อนเนี่ยเขามีพื้นที่ประมาณ8ไร่เองนะคะ ก็ขยายมาจนตอนนี้มี180ไร่แล้ว และที่นี่ก็อยู่ได้ด้วยการมีต้นปาล์มค่ะ ปลูกต้นปาล์มทำให้มีรายได้มาเลี้ยงน้องๆทั้ง500กว่าตัว นี่แต่แบบอยู่เฉยๆเองนะ ก็แบบอยากจะมากินกันแล้ว หลังจากที่เขากินอาหารตรงนี้หมดแล้ว
คือตอนนี้ระวังเขาก้มหาเราเข้าใจป่ะเนี่ยเขาก้ม
ตอนนี้อาหารมาแล้วน้องก็จะอยู่สงบ
ตอนนี้เรามาเจอลูกกวางด้วยนะครับร้อยแก้วเห็นลูกกวางยัง นี่เดี๋ยวก่อนทำไมถึงอยากกินหญ้าตรงนี้เธอมีหญ้าอยู่กับตัวเยอะแยะ เออทำไมอ่ะ
เขากวางอ่อน
นี่เขากวางอ่อนนะ นี่เขากวางแก่จะเป็นอย่างนี้เป็นลายขึ้นมาแล้วเขากวางอ่อนจะเป็นแบบเหมือนยังมีเนื้ออยู่ยังไม่แข็งตอนนี้กวางเรียงรายกันเต็มเลยนะครับผม กวางเยอะมาก จะไปด้วยกันเหรอหรือว่าไง
คือกวางเยอะมากๆเยอะจริงๆอ่ะแบบเยอะจริงๆเลยอ่ะ
อะไรแก้วกำลังพรางตัวนะ
ทีนี้ละหนีกันหมดเลย <laughs> เฮ้ย ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่เราให้อาหารกวางแล้ว
ใช่เราก็จะมากิน
ร้านชื่อว่าเจียลงติ่นระหว่างที่ร้อยแก้วเขากำลังชิมอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นวุ้นม้วนเหมือนกันอันนี้เป็นรส เฉาก๊วยนะฮะจะดำๆหน่อย อันนี้ก็เป็นลำไย อันนี้เป็นลำไย มันเป็นวุ้นม้วนตรงหลังก่อน
ใช่คือมันเหมือนเป็นแบบว่าเอาหมุนบางๆแล้วก็ค่อยๆม้วนตอนที่มันแบบยังไม่เซ็ตตัว
อ๋อ เขาเอาวุ้นมันแผ่นๆก่อนแล้วมาม้วนให้เป็นก้อนแล้วก็หั่น
ก่อนนี้ก็พูดไปแล้ว ลำไยเป็นแบบเป็นรสลำไยเดี๋ยวลองชิมก่อน พอกินปุ๊บเนี่ยสามารถเป็นแบบ
ยายแรมอีตอ
ไม่ใช่
สาว
อันนี้
เนี่ย บัลโลบัทุมเราจุดุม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 
ข้างในคือเขาจะเป็นแผ่นๆนี้แล้วเขามาม้วน เห็นป่ะเขาเรียกว่าวุ้นม้วน
ถ้าถามว่าแม่แก้วอะชอบตรงไหนที่สุดคืออันเนี้ยก็คืออร่อยนะแต่ว่าทั้งสามแบบเนี่ยคือรสเดียวกันหมดเลย แต่ด้วยความที่ตัวเองชอบกินเฉาก๊วยก็จะชอบกินอันนี้เพราะวันนี้คือรสเฉาก๊วยยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อยคืออันเนี้ยแบบแช่เย็น
อันนี้ร้อยแก้วไม่รู้หรอกกล่องเนี้ยนะเขาขายกล่องละ60 บาท
หนูรู้เขาเพิ่งบอกเมื่อกี้หนูแค่ไม่ได้พูดโรงแรมของเราค่ะพาลีมา
เดี๋ยวเราจะพักที่นี่กันนะครับ3 คืนร้อยแก้วมาเที่ยวตรังก็จะนอนที่นี่เลย
4 วัน 3 คืน คือน้ำเนี่ยเป็นน้ำมะขามนะคะทุกคนส่วนขอบๆเนี่ยจะเป็นพริกเกลือแต่อีกฝั่งหนึ่งไม่มีนะสำหรับแบบ <laughs> เป็นคนไม่กินพริกเกลือส่วนขนมอันนี้คือ ขนมก้านบัวค่ะทุกคน
โอ้โหมะขามมะขามแบบมะขามมะขามเลยจริงๆต้องกินกับพริกเกลือนี่
เอออันนี้คือ
เฮ้ยอร่อย
อร่อย
อร่อยอร่อย
อันนี้คือขนมก้านบัว
ตื่นนะ
เหมือนขนมโบราณบ้านเราเลยจริงๆ
ไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องกันดีกว่า เราต้องนอนที่นี่ทั้ง3 คืนเนาะ
ห้องพักของเรา มีแบบเตียง king size แล้วก็เตียงเสริมอันนี้หนูนอนเตียงเสริม
ห้องก็เป็นการตกแต่งแบบ
ใช่แบบมินิมอล
สีดูแบบนะ
ครีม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 
สวยๆครีมขาวๆแล้ววิวห้องนอนของเรานี่เป็นวิวอะไร
วิวที่เห็นสระว่ายน้ำ
ลองเปิดไปดูหน่อยสิ
นี่เป็นเห็นสระว่ายน้ำประมาณครึ่งสระนะ
ห้องน้ำน่าจะโอเคด้วยใช่ไหม
ใช่นี่คือห้องน้ำกว้างมาก
มี rain shower แล้วก็มีครีมอาบน้ำทุกอย่างมี amenity
ใช่ และส่วนกระจกหนำใจเลยแบบ ทาครีมทำอะไรก็ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า พาริมาโฮเทล รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับขอให้มีความสุขในการพักผ่อนกับเรานะคะ
อ้าวเดี๋ยวก่อนใครมาเคาะประตูใครมาเปิดทีวีกระเป๋ามาแล้วเขาบอกว่าเครื่องดื่มในนี้นะครับสามารถหยิบทานได้หมดเลยขนมก็เป็น
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า ใช่
complimentary จากทางโรงแรมนะครับสามารถทานได้หมดเลยงั้นเดี๋ยวเราขอใช้เวลาเก็บข้าวเก็บของแล้วก็พักผ่อนก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะออกไปทานข้าวเย็นกันต่อครับ โอ้โหร้านนี้เขาว่าขึ้นชื่อเดี๋ยวเราพาร้อยแก้วมากินข้าววันนี้นะครับอ๋อนี่เกายุกที่เราเอาไปกินขนมปังกันคือจากอันนี้นี่พะโล้นะครับวันนี้ กระเพาะ ยำเต้าหู้ ยำอะไรนะครับมะเขือยาว
ก็สำหรับการมาเที่ยวตรังครั้งนี้ Day 1 สนุกมาก อิ่มมากแบบเรากินไปรวมเป็น7ก็เลยต้องปิดคลิปนี้ไปก่อนค่ะทุกคนมี5 EP นะมีวันแรกวันสอง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน4 EP มั้ง
เอา4 EP แล้วเมื่อกี้เห็นไหมพูด5
คือเราไม่รู้หรอกว่าจะมีกี่ EP แต่วันนี้เสร็จไปแล้ว
เราไม่รู้อะ
EP หนึ่ง
เราไม่รู้เราจะมีกี่ EP ค่ะทุกคนแต่ว่าวันนี้เสร็จไปแล้ว1 EP งั้นก็พบกันใหม่พรุ่งนี้กับทะเลตรัง
โอเคปิดไฟ ไปนอนนะ